สวัสดีค่ะ นีน่า NinaBeautyWorld เองนะคะ ไม่ได้เจอกันนานพอสมควรนะคะ วันนี้อาจจะดูว่าเฮ้ยทำไมเป็นลุคที่แบบว่าดูแบบเหมือนไม่ได้แต่งเลย นี่คือสิ่งที่น่าอยากมาโชว์นะคะว่า นีน่าเนี่ยเตรียมพื้นผิวหน้ายังไง ไม่ว่าจะเป็นการรองพื้น การลงแป้ง การลงครีมกันแดดก่อน หรือมอยเจอไรเซอร์เนี่ยเตรียมผิวหน้ายังไง ที่พอทาออกมาแล้วปกปิดได้พอสมควร แต่ว่าดูเป็นธรรมชาติมากๆ ก็คือดูเหมือนแบบแทบไม่ได้ลงรองพื้นเลยนะคะ ทำยังไงให้ลงรองพื้นออกมาแล้วผิวเราดู glow ดูมีสุขภาพดีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ในการเตรียมผิวหน้าของนีน่าว่านีน่าเตรียม อะไรบ้างตั้งแต่ขั้นตอนการลงมอยเจอไรเซอร์ถึงการลงแป้งเสร็จเท่านั้นนะคะ ก็ยังไงลองทำตามกันดูค่ะ ที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยนีน่าจะมาสาธิตการเตรียมผิวหน้าก่อนที่เราจะลงอะไรใดๆทั้งสิ้นบนใบหน้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะละเอียดนิดนึงเนี่ยค่ะอย่างที่เห็นก็คือเพิ่งล้างหน้าเสร็จแล้วก็นีน่าเพิ่งลงตัวBHA ลงไปนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ลงอะไรเพิ่มเลย อย่างแรกที่น่าจะทำนะคะสเปรย์น้ำแร่ค่ะนีน่ามีตัวของ Jurlique ตัวนี้มันคือ Rose Water Balancing Mist ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้มีกลิ่นหอมด้วย เราก็ฉีดให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วเราก็เอากระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้าก่อน ที่จะลงอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ โอเค นั่นก็จะเริ่มด้วยการลง moisturizer นะคะ moisturizer อะไรก็ได้เลยค่ะ จริงๆ ถ้าใครผิวไม่แห้งมากเนี่ยก็ ข้ามขั้นตอนการลง moisturizer ไปได้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเนี่ยก็จะมาลงกันแดดนะคะ ก็ลองใช้มาเป็นเวลาสักพักแล้วประมาณเดือนกว่าแล้ว แล้วเนี่ยรู้สึกว่าดีจริงนะคะ เนี่ยก็เลยอยากเอามาแนะนำเพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็คุณภาพดีมาก ก็คือจะเป็นตัว Smooth E นะคะ Physical White Baby Face UV Expert นะคะ กล่องจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น 100% non-chemical sunscreen นะคะ ซึ่งการที่เป็น non chemical แบบ 100% เนี่ยก็เหมาะสำหรับ sensitive skin หรือว่าผิวที่แพ้ง่าย ผิวที่บอบบางง่ายอย่างนีน่าเป็นต้นนะคะ ข้างในก็จะเป็นหลอดประมาณนี้นะคะ มันจะมี 2 สีด้วยกัน ก็คือสีเบจกับสี white มันจะเขียนอยู่ข้างบนกล่องนะคะ เดี๋ยวนีน่าโชว์ให้ดูว่าแต่ละสีแตกต่างกันยังไงนะคะ สีเบจ จะเป็น สีที่ทำให้หน้าเราเนี่ย เรียบเนียนเหมือนเราลงรองพื้นนะคะ โดยที่บางคนอาจจะไม่ต้องลงรองพื้นเลยก็ได้นะคะ ถ้าผิวหน้าดีแล้ว แต่ส่วนสีขาวเนี่ยก็จะเน้นความกระจ่างใสความขาวเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวให้ดูสีต่างกัน 2 สีนะคะ ก็จะเป็นสีขาวอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็สีเบจอยู่ด้านล่างนะคะ ตัวนีน่าเองเนี่ยนีน่าชอบใช้สีขาวมากกว่า เพราะว่าเนี่ยรู้สึกว่าตัวนีน่าเองผิวขาว แล้วก็ถ้าใช้สีขาวมันก็จะทำให้ ดูกระจ่างมากขึ้น แต่ว่าถ้าใครผิวไม่ขาวมาก แล้วก็รู้สึกว่า ผิวหน้าเราดีอยู่แล้วเนี่ยนีน่าแนะนำนะคะว่าให้ใช้สีเบจได้เลย เพราะว่าเราไม่ต้องลงรองพื้นหรือว่าไม่ต้องลง BB ลง base มันเหมือนเป็น เนี่ยรู้สึกว่าเนื้อครีมมันอะเหมือนเราลง primer กับลง base ไปในตัวเลยนะคะ เนี่ยก็จะใช้ตัว สีขาวนะคะ ก็บีบมาประมาณนี้ แล้วก็แต้มบนหน้าเรา ก็แต้มเหมือนเราทามอยเจอไรเซอร์นะคะ แต้มที่ 5 จุด จริงๆแล้วถ้าใครหน้าไม่แห้งมากๆเท่านีน่านะคะ สามารถลงตัวนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมี extract จากธรรมชาติเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรอะตัวคาโมไมล์นะคะ สามารถเป็นมอยเจอไรเซอร์ได้ไปในตัวเลย ไม่ต้องลงมอยเจอไรเซอร์นะคะ คือที่น่าลงเพราะว่ารู้สึกว่าน่าเป็นคนผิวหน้าแห้งมาก ไม่ลง มันจะ ลอกได้นะคะ เวลาทาเนี่ยก็อย่างที่น่าทำเลยค่ะ ก็แต้ม 5 จุด แล้วก็ ทาไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าถ้าวนไปเป็นวงกลมแล้วเนี่ย บางที อาจจะทำให้เราทาไม่ทั่วหน้าได้ โอเค สังเกตได้นะว่า จริงๆแล้วอะรอยบนใบหน้าเราลดลงด้วยนะ พอทานี้ไปมันเหมือนมันเป็น base อย่างที่น่าบอกค่ะ base แล้วก็ primer ไปในตัวนะไม่ต้องลงอะไรเพิ่มละหลังจากลงอันนี้นะคะ หลังจากนั้นนีน่าก็ลง Fresh Glow นิดนึง ตัวนี้เนี่ยก็เพิ่งได้มาใหม่ของ Burberry อะนะคะ เป็น คล้ายๆตัวที่ทำให้แบบว่าหน้าเราแบบวาวๆวิงวิงแบบ ที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ทำให้หน้ามันนะคะ ก็ขวดมันสวยมากเป็นอย่างนี้ ก็เปิดออกมานะคะ แล้วก็ นิดนึงนะคะ ลงส่วนเฉพาะที่เนี่ยรู้สึกว่าน่าอยากไฮไลท์อะ โอเค การที่เราจะ ลงรองพื้นแล้วก็ลงทุกอย่างให้หน้าเรารู้สึกว่าดูมีสุขภาพดีแบบไม่ได้ตั้งใจ ทำให้ดูสุขภาพดีแบบเป็นธรรมชาติเนี่ย จริงๆแล้วขั้นตอนมันเยอะนะคะ แต่เราจะทำยังไงให้มันดูธรรมชาตินั่นเอง นั่นคือเรื่องสำคัญนะคะ อันนี้ก็ลงไม่ต้องเยอะค่ะ ลง บางๆนะคะ ทำให้หน้าดูแบบว่า วาวๆนึงเหมือน พวกเกาหลีที่เขาชอบทำกัน หลังจากนั้นก็สูตรเดิมค่ะ น่าจะลง BB ครีมของนีน่านะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ อันนี้มันจะคล้ายๆโชว์ผิวหน้าเรา แต่แน่ว่าขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือการลงกันแดดนะคะ เพราะว่า เมืองไทยเนี่ยแดดร้อนมาก ตัว Smooth E เมื่อกี้เนี่ย เป็น ตัวที่ปกป้องทั้ง UVA แล้วก็ UVB ก็คือ กันได้หมดทุกอย่างนะคะ เนี่ยรู้สึกว่าทาแล้ว นอกจากจะ กันแดดแล้วมันจะเป็นการบำรุงใบหน้านะไปในตัวด้วย ดีมาก ตอนนี้นะก็ลง BB นะคะ น่าใช้ฟองน้ำค่ะ เพราะเนี่ยไม่อยากใช้มือ เพราะว่าเวลาเราใช้นิ้วมือเราเองเนี่ย จะทำให้รองพื้นมันจะค่อนข้างหนาหน่อย แต่ถ้าเราใช้ฟองน้ำหรือว่าใช้แปรงนะคะ เนื้อที่เราเกลี่ยลงไปกับผิวหน้าเราเนี่ย มันจะค่อนข้างเบาบาง มากขึ้นนะคะ ก็ปกปิด แบบเชียร์ก็คือแบบบางๆนะคะ เห็นได้เลยนะคะว่า ตอนนี้ผิวหน้าดูโอเคมากขึ้นนะคะ สีใกล้เคียงกัน หลังจากนั้นนะคะ ก็เป็นการลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ที่น่าใช้ก็ Make Up Forever เหมือนเดิมนะคะ จะใช้แปรงคอนซีลเลอร์นะคะ จุ่มคอนซีลเลอร์สีที่อ่อนกว่าสีผิวหรือว่าใกล้เคียงสีผิวเรานะคะ ตรงๆหน้าตาค่ะ การลงคอนซีลเลอร์ตรงบริเวณตานะคะ นอกจากจะเป็นการ ลบรอยคล้ำแล้วนะคะ ยังเหมือนเป็นตัว Eye Primer ไปในตัวนะคะ ซึ่งการที่เรามี Eye Primer ตรงตาเนี่ย จะช่วยในเรื่องเวลาเราลง Eye Shadow นะคะ ให้มันติดทนทั้งวัน แล้วก็ให้มันไม่ไหล มาอยู่ที่ร่อง เขาเรียกอะไร ร่องตาสองชั้นเราได้นะคะ นี่น่าถนัดใช้ ตัวคอนซีลเลอร์มาเลย แล้วก็เป็นคอนซีลเลอร์ตรง ส่วนอื่นตรงรอย ดำต่างๆนะคะ ใช้แปรงเดียวกันได้ค่ะ ตรงร่องจมูกนะคะ โอเค ก็เป็นการลงรองพื้นทั้งหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ รวมคอนซีลเลอร์แล้วด้วย หลังจากนั้นค่ะนีน่าก็จะใช้แป้งฝุ่นจาก Beautylicious ได้ใช้มาเรื่อยๆนะคะ กล่องจะเป็นนี้นี่คือแป้งฝุ่นนะคะ ชื่อว่า Extra Light Loose Powder นะคะ ก็จะเป็นมีพัฟ ตัวนี้ที่น่าชอบเพราะว่าเนี่ยว่าเราสามารถไปงานกลางคืนได้เลยโดยใช้อันนี้นะคะ เพราะว่าตัวแป้งฝุ่นเนี่ยจะมี glitter เล็กๆอยู่ในตัวนะคะ สิ่งที่จะทำนะคะ คือเคาะมาที่ฝา ปริมาณหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้ตัวพัฟที่เขามีให้เนี่ย ค่อยๆกด ลงบนใบหน้าเรา ค่อยๆนะคะ ก็จะทำให้ ความมันบนใบหน้าเมื่อกี้เนี่ยที่เราลงคอนซีลเลอร์ลง BB ลงทุกอย่างไป ก็จะไม่มันก็จะหายไปทำให้กลายเป็นผิวหน้าที่ matte แล้วก็ ดูไม่มันนะคะ แต่ลืมว่าเมื่อกี้นี้นะลงตัว BB ครีมไม่ใช่ BB ครีมสิ ตัว base ของ Burberry ไปแล้วทำให้หน้าเราดูไม่แบบว่า เขาเรียกอะไรด้านด้านสีมันด้านด้านเกินไปก็จะมีความเงาอยู่แล้วนะคะ ลงไม่ต้องเยอะเลยหน้าเราก็ เรียบเนียนดูเป็นธรรมชาติมากแล้ว นี่ก็คือเสร็จขั้นตอนทุกอย่างนะคะ ในการลงรองพื้นบนหน้าเรายังไง การเตรียมผิวหน้าเรายังไงก่อนที่เราจะลง เมคอัพทุกอย่างบนใบหน้านะคะ ก็เป็นการทำที่นี่นะว่าขั้นตอนก็อาจจะเยอะพอสมควร แต่ว่าถ้าเราทำไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย มันก็จะชินแล้วก็ทำได้ไม่ยากนะคะ ก็ ลองดูนะคะ ก็เรียบเนียนดูโอเค ดูแบบสุขภาพดีนะคะ แต่ถ้าเราก็อยากแบบว่าเขาเรียกอะไรลง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องทาคิ้วไม่อะไรเลยก็ได้เพราะคิ้วสวยอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะลง blush on นิดนึง อันนี้ก็ของ Beautylicious เหมือนกันนะคะ ข้างในมันจะเป็น2สีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีสีชมพู แล้วก็อันนี้เนี่ยอาจจะดูน้ำตาลนิดนึง แต่จริงๆพอทาออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นสีชมพูออกส้มๆก็สวยดีนะคะ ก็ลงได้เลยค่ะ ใช้แปรง blush นะคะ นี่น่าชอบใช้2สี ทำให้แก้มเรามีสีชมพูและเรื่อยๆเรื่อยๆจากนี้นะทาแก้มเสร็จเรียบร้อยนะคะเมื่อกี้แล้วก็หน้าเขียนคิ้วเหมือนเดิมที่นี่เขียนนะคะ
ค่ะหลังนะคะ
นี่คือลุคที่ออกมาโดยที่นีน่ายังไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยทั้งสิ้นนะคะ ตาก็ยังไม่ได้ทานะคะ แล้วก็ ปากก็ยังไม่ได้ทาอะไรนะคะ ก็จะมีแค่ลิปมันนะคะ เพราะฉะนั้นลุคนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยอยากบอกว่าไม่มีอะไรเลย แค่เราลงรองพื้นให้ดีนะคะ เราลงแป้งลงครีมกันแดดที่ดีนะคะ แล้วก็ลงตัว Base ที่ดีนะคะ เมื่อเรามีผิวหน้าที่ดูดีแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องแต่งเยอะเลยค่ะ ก็แค่ทาแก้มแล้วก็ทาคิ้วแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดูผิวมีสุขภาพดีแบบเป็นธรรมชาติแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามNinaBeautyWorld นะคะ แล้วก็มีอะไรก็มาคุยกันใน Facebook ได้นะคะ เนี่ยจะมีข่าวอัปเดตตาม Facebook ตลอดเวลาเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามค่ะ
I'm not gonna write you a love song, 'cause you asked for it, 'cause you need one. You see, I'm not gonna write you a love song, 'cause you tell me it's.